อ้าว วันนี้ เราจะเข้าสวนเพื่อไปปัดดอกทุเรียนกันนะคะ มีเสียง ห้องๆด้วย ตอนนี้มันเริ่มบานต้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่ม ปัดดอกกันนะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามันมีตรงไหน ช่อไหน นี่ปะช่อนี้ ข้างๆ อึ๊บ โอเค ปัดเบาๆนะคะ ปัดขึ้น ปัดลงก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ
นี่นี่ตรงนี้ก่อน โอเค
โอ้ น้ำหวาน น้ำเชื่อม โอ้ ข้างบนนู่น เออ โอเค โอ้ ข้างบนนู่นค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบนนู่น นะ โฟกัสให้ ค่อยๆ เบาๆ โอเค โอเค ยังไม่บานอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดเรื่อยๆ อันนี้ถึงช่อนี้ปัดได้ยังปะปัดแล้วเนาะ
และ อีกต้นนึง
จะมีต้นเล็ก ไป อันนี้ ยังไม่ ยังไม่บานนะคะ แต่ว่า จะมีดอก นี่ดูต้นนี้ มีบานแล้ว มีบานแล้ว นะ โอเค นี่นะคะ ปัดไปเลย ซ้ายขวา มือใหม่นะคะ มือใหม่หัดขับ อึ๊บ ไม่ต้องแรงมากนะคะ อ๋อ เดี๋ยวดอกช้ำ อันนี้คือต้นเล็กมากนะคะ ต้นแบบแค่นี้ แต่ว่าดอก โอเค ไปต่อค่ะ ยังไม่จบคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไล่ดูดอกกันก่อนนะคะ
นี่กำลังจะบาน
อ่ายังไม่บาน เดินไปนู่นมีดอกบานเลย อันนี้ยังไม่บานนะคะ นี่นะ ต้นนี้น่าจะบานไหมปะนี่ต้นนี้บานนี่
ดู
นี่อยู่ตรงนี้ปะ นี่ช่อนี้นี่ มีดอกหนึ่งนี่
ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้นี่ฝั่งขวานี่ อันนั้นบานไหมล่ะ มันยังไม่บานดอกนี้ มีดอกนี้
อ๋อนี่เหรอ
เออนิดเดียว ดอกเดียวก็ปัดไปก่อนนะคะ ความหวังเรา พอแล้ว โอ้โหดูดอก
ดูต้นแรกดิ
ฮะ
แรก อ๋ออันนี้หลุดแล้วนี่
เอามันบานไปแล้ว
นี่
อ๋อมันบานไปแล้วนี่ประมาณ
อ๋อ
สองสามทุ่มแล้วแหละ
อ่ะ
แล้วก็ดึกแล้วเราก็ไม่รอละ
ดูต้นแรกต้นแรกน่าจะมีบาน
นี่ บานไหม เดี๋ยวนะขอดูก่อน ไม่บาน ต้นนี้ไม่บานหรอ
ยัง แต่ใกล้แล้วล่ะนี่
หอมแล้วเนาะ
อืม
มันมาใต้กบใต้เขียด อุ้ยบานแล้วนะป้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่อดอกใหญ่เลย
พรุ่งนี้ เออ
นี่นี่นี่ดู
เออ
นี่นี่ช่อนี้ เห็นไหมเห็นช่อนี้ไหมคะนี่
ดอกมาหมดแล้วดอก
ไปดูหน้าทางโอเค เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ปัดคลิปดอกเอ้ยปัดปัดดอก ปัดดอกทุเรียน เพิ่มโอกาสการติดนะคะ โอเค